และนี่คือภาพประวัติศาสตร์แห่งความศรัทธาองค์พ่อพระศรีคเนศ วันพฤหัสบดีที่ หก เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มวลชนศรัทธาองค์พระคเนศรวมจิตรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน สร้างองค์พ่อพระศรีคเนศหนึ่งเดียวในโลก สิบห้า พระเศียร สามสิบแปด พระกร เพื่ออัญเชิญประดิษฐานศาลาคเนศพิรม ณ เรือนพระปัณณวิชญ์ธรรมสถาน ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นความประทับใจอย่างที่สุดจริงๆ คือก่อนวันงานนะครับ อาจารย์ก็มีความกังวลใจหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระแสความศรัทธาที่มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทพเทวาต่างๆ ที่มีองค์นั้นองค์นี้มากขึ้น ก็ไม่รู้ว่าคนจะหลงลืมองค์พ่อพระพิฆเนศไปแล้วหรือยัง แต่ว่าด้วยความที่เรามีศรัทธาที่อยากจะสร้างพระองค์ท่าน แม้ว่าตอนนี้มันจะไม่ใช่ว่าเป็นกระแสที่คนเขาแห่แหนไปสักการะกราบไหว้กันอย่างมากมายหรือล้นหลาม แต่มันเป็นศรัทธาที่บริสุทธิ์นะครับ ที่อาจารย์มีความรู้สึกว่าการที่เราสร้างองค์พระคเนศ สิบห้า เศียร สามสิบแปด พระกรขึ้นมา ก็มุ่งหวังว่าจะให้ทุกคนได้กราบไหว้ด้วยจริงใจ ได้รับพลังใจจากพระองค์ท่าน ไม่น่าเชื่อจริงๆ เป็นความประทับใจอย่างที่อาจารย์ใช้คำว่าสุดซึ้งของอาจารย์ ซาบซึ้งจริงๆ บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์แห่งจิตวิญญาณ แห่งความซาบซึ้งใจ แห่งความศรัทธา ได้เห็นน้ำตาของความปิติ ความระลึกนึกถึงพระคเนศองค์แรกที่เราได้กราบ ความทรงจำแรกที่มีต่อพระคเนศ แล้วเรามาร่วมหัวใจเป็นหนึ่งเดียวกัน สร้างแรงศรัทธา สร้างองค์พ่อพระพิฆเนศ สามสิบแปด พระกร สิบห้า เศียร ไม่เชื่อว่ามวลชนจะมาอย่างท่วมท้นมากมายมหาศาลเกินความคาดหมาย แล้วด้วยความตอนแรกก็กังวลใจว่าโอ้เราก็จัดงานเช้า เช้ามาก เจ็ดแปด โมงอย่างนี้ บวกกับเป็นวันธรรมดาอีก คนทำงาน เด็กๆต้องเรียนหนังสือ เอ๊ะจะมีใครมาไหมนอก แต่กลายเป็นว่าแรงศรัทธาที่มันเหนือกว่าทุกอุปสรรค มันทำให้เราได้เห็นแล้วว่าองค์พ่อพระพิฆเนศยังคงประทับอยู่ในหัวใจของลูกศิษย์ลูกหา และยังคงประทับอยู่ในหัวใจผู้คนทั้งหลาย อย่างยาวนานจริงๆ ขอบคุณนะครับ ที่มาร่วมสร้างองค์พ่อพระพิฆเนศมาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกัน และอาจารย์ก็เชื่อว่าในหลายๆคนวันนั้นที่ได้ร่วมพิธี ต้องมีความทรงจำ มีความรู้สึกที่พิเศษอย่างมาก
ข้าพเจ้า ขออาราธนา หลับตาแล้วขอให้พระคเนศปรากฏที่จิตเรา หลับตาแล้วให้เห็นพระคเนศเป็นสมมุติเป็นวิศวรูปใดก็ได้ที่เราคุ้นเคยจดจำพระองค์ได้ในรูปใดให้มาปรากฏที่จิตที่ใจที่ตาในของเรา
จุดเริ่มต้นเล็กๆ คือแสงสว่างแห่งศรัทธาในหัวใจของพวกเรา แสงศรัทธาแต่ละดวงของหัวใจของพวกเรา มันหลอมรวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน สร้างองค์พระคเนศเพื่อฝากไว้เป็นสมบัติชาติสมบัติแผ่นดิน ให้ชนรุ่นหลังคนสืบต่อไปได้เห็นว่าชนในรุ่นเรายุคศรัทธาของเรานั้น มีความศรัทธาต่อองค์พระคเนศมากมายขนาดไหน ประวัติศาสตร์ได้เกิดขึ้นแล้ว ความยิ่งใหญ่แห่งศรัทธาได้เกิดขึ้นแล้ว เริ่มต้นจากแสงแห่งศรัทธาในหัวใจของพวกเราแต่ละดวง มันร้อยเรียงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เกิดเป็นปาฏิหาริย์ แห่งมวลชน คลื่นมหาชนได้มาสร้างพระคเนศ และในวันที่เราจะได้ประกอบพิธี สมโภชบูชาพระศรีคเนศองค์นี้ จะต้องเกิดเป็นปาฏิหาริย์เป็นปรากฏการณ์แห่งประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ เราติดตามนะครับ ภาพนั้นจะต้องเกิดขึ้น และอยู่ในหัวใจของพวกเราตลอดไป
สัจจะสัจจะ อธิฐามิ สัจจะสัจจะ อธิฐามิ สัจจะสัจจะ อธิฐามิ องค์พ่อพระพิฆเนศจง พระพิฆเนศจง องค์พ่อพระพิฆเนศจง เศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีหนึ่งสองสาม
อาจารย์ก็ขอตั้งจิตอธิษฐาน อำนวยอวยพร ขอบารมีองค์พ่อพระศรีคเนศ บารมีของเทพไทยเทวาแห่งความสำเร็จ ผู้ขจัดอุปสรรค ผู้เป็นมหาวิศวรูปยิ่งใหญ่ ผู้เป็นดุจดั่งพระจักรวาล การเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป ดลบันดาลให้กับลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์เชียง และผู้ที่ศรัทธาพระศรีคเนศทั่วโลก ขอให้ประสบความสุข ประสบความสำเร็จในชีวิต เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป เศรษฐี